เอสกี่ตัว
เอ๊ะหนึ่งติ๊กหนึ่งเปรี้ยวสอง ติ๊กกับเปรี้ยวสองพอเอส
ใส่ด้วยกัน
ใส่ด้วยกัน
มาแล้ว ไอ้ใครตาตะกุนตะกุน
นี่ ลูกนี้ไม่ผ่านนะคะ
กูนี่ข้างบนเลย
ไปสปอนเซอร์รายใหญ่เสื้อ โอ้ยไอ้อบตพารัตน์
ไอ้กินเรือซีให้กินน้ำเนยยังไอ้เหรอ
โอ้
ไอ้โจ๊ก
ไม่เอาสีฟ้าล่ะ ปกติตาเมาจะสีฟ้านะ
เราชอบคอยตัวดำมึงไม่ได้ยังกินนี่
ฉันชอบแม่มันมาทางกางเกงเหรอ ไม่เอานะ
ไม่ กางเกงของใครของมัน
ยศแต่อ้าวนะคอนะแบบคอตากับอันนั้นน่ะ
บ่ของคอซีไม่เอาคอซีจะ
เต้บัวเต้
ไม่คอสีดำ กางเกงสีดำเสื้อสีชมพู
ซื้อกางเกงตัวเองเลย
เร็ว
ไอ้ข้างโกรเอ๊ะมันอะไรนะ
มันมาจากไหน
บัวข้างโกรเอ๊ะโหลดกี่ซีได้ตรง
เออ
กินอะไรแต่ความพังหนอ
โอ้ดูอะไร
ความกับคนกูเนื้อ
อันนี้เป็นวันที่3นะคะ ที่ พากันมาเล่นมาซ้อมวอลเลย์นะคะ
ช่วยที่ไหนจ้า
เร็วเร็วผ่านเลย
ลงไปไกล
นี่ได้เสิร์ฟต่อนะคะ
เกิดอะไรมังกรมึงเก็บลูก
เออ
ไม่เป็นไรทำไมตัวนักสืบที่ใด
เบียร์รถดูดก้นก็โซ่ห้อย
การรับมานี่
มันก็ระรับเต
โอ้ย
การรับชูนชูน
เนี่ยเกลียวเรียบหนูสุด
เออนี่ได้นี่ได้ได้
มาหน่อยเดียวบ่เนี่ย
เจ็ดเท่า
79
หมดกำลังแล้ว79
แต่ตะกี้มันแบบ
7 เท่าแต่มั้ยลูกข้างในเลิงไปหนู เออ7 8เนี่ยนะ8 7
8 7บอกเคยได้เดียวคือบอกสมมติ
คนยังไงยังเก่ง
มาแล้วมาแล้วช่วย เอาช่วยช่วยช่วย
เนี่ย <laughs> จุดเกรงใจ
ไม่กลัวโดนแบบโอ้ย
sorry sorry แม่ sorry นะ
ยังปรังปินสอนเหรอ
ด้วย
sorry
ลืมเรือปากมา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปบ้างน้อง ฟังน้อง
โอเค
อันนี้ได้เสิร์ฟต่อนะคะ
ปรังก็สั่นแม่รวดต้นใจเองว่าเห็นรัวบอลรวดตกรบเนี่ยไม่เป็นกระบุก
นี่แหละเขาเอาปากมา
เร็ว
เร็ว
ตายคนนับเดี๋ยวนี้เลย
นี่ผู้ชมข้างสนามนะคะ
เวียลิง เวียรถยนต์ต่อให้ มันโซราโซเวีย
บังลอน
เอ๊ะ
ยังไม่ทันเหรอ
ไม่ทัน
บังลอนไกลเลยเนาะ
บัดวัดตัวเจ๋ง ปีหมุนร่อนใดอย่างกำโซเฉือนี่สเปน
คือไงนะ บางเตือโอเลี้ยง
เตรงออมกรอบ
นี่เสิร์ฟไม่ข้าม
แก้วโอ่งนะ 20 บาทนะ ดูรวดเลยนะ วินไปบักลือเสร็จนะ เตือโอเลี้ยงเขาอยู่ได้เจ๊
ยายบัวกับงูสวัสดิ์จิกไก่วิลมุกหันมันดวงต้องกนายค่ะ นี่มันเราเส้นยายบัวโตโรงพยาบาล เธอจิว่าเนี่ย ใจไหนเนาะ
นี่ก็ไม่ข้ามอีก
ถ้าไปจิกได้สรวลๆ แต่คือมันร้อน แต่จิกนะสรวล แต่เวียกระเด้าด้วยอากาศ
บอกเลยบอก
ไอ้ท่านเราต้องยายบัวโรงพยาบาลทำไง
โอ้ย อางาตัวฟังเชียร์ตัวใหม่
สวัสดิ์เนี่ยนะเป็นหลายคนแล้ว
เดี๋ยวเท่าไหร่แล้ว
ก็หายแล้วลูกงงอะไรแล้วแต่หายแล้วก็หายเลย
เปล่าไม่รู้ แม่ฝั่งนี้น่ะได้เยอะแล้ว
9 9 13
โอ้ 9 กับ 13
โอ้
เออ
เข้าจังหวะ 10 13
ไม่ใช่ ทางยืงนะ 14 เฮ้ยแม่ ไม่ 13
เข้า
ได้ทางนู้น 11
ฉันก็สาย
เออ เคยไปเชียร์ตรงนั้น
อะไรจะเป็น
นี่เอง
อะไรเนี่ย แม่ไม่นะ ก็เครียด
12 14 แล้วลูก
12
ลดให้ตลอดเลยนะเนี่ย มัวแต่
15
จำเลย
เกมแล้ว
เลยเลย
วิ่งไปตรงไหนก็วิ่งเลย
สามรอบ วิ่งทั้งสามรอบเลย อยู่ฝั่งไหนก็โดนวิ่งหมด อยู่ฝั่งไหนก็วิ่งหมดเลย